เอฟเฟกต์ดิจิตอลอเนกประสงค์ที่จะเติมเต็มบอร์ดของเราให้สมบูรณ์แบบกับ Line 6 HX One ตัวนี้ครับ รายละเอียดและเสียงของเขาจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ
Music Arms.
สำหรับ Line 6 HX One ตัวนี้นะครับเป็นเอฟเฟกต์กีตาร์อเนกประสงค์ที่มีขนาดกระทัดรัดมากๆนะครับมากับ Input และ Output Stereo นะครับผมนั่นหมายความว่าเราสามารถใช้กับคีย์บอร์ดก็ได้นะครับหรือว่าเครื่องต่างๆที่เป็นระบบสเตอริโอนั่นเองรวมถึง Output ที่ให้มันเป็นแบบสเตอริโอเราก็สามารถได้เสียง modulation ของเขานะครับหรือว่าพวก delay อะไรต่างๆเนี่ยแบบมีมิติมากขึ้นครับคอนเซปต์ในการออกแบบของเขานะครับผมก็จะทำให้เจ้าตัวก้อนนี้เนี่ยมีความหลากหลายในขณะที่พกพาง่ายๆนะครับและยังออกแบบออกมาให้เราเนี่ยใช้งานง่ายๆด้วยครับความสามารถของเขานะครับก็จะมีความคล้ายกับ Line 6 M5 รุ่นก่อนของเขานะครับผมเขาจะสามารถรัน effect ได้ 1บล็อกเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้และสำหรับจุดเด่นนะครับที่ทำให้เจ้า Line 6 HX1 ตัวนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจนะครับก็คือเขาเนี่ยสามารถเป็น effect อะไรก็ได้นะครับที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็น Overdrive Distortion Booster Fuzz Compressor Delay Reverb และ Modulation ตามความต้องการของเราเลยครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีเสียง effect นะครับมาให้เราใช้งานมากถึง 260 แบบ และยังได้เสียงแบบเดียวกับครอบครัว Helix ที่เขาผลิตออกมาหลาย ๆ รุ่นนั่นเองครับ และตัวนี้นะครับยังเพิ่มสิ่งที่น่าสนใจมาอีกนะครับก็คือฟีเจอร์ที่ทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือ Flux Controller นั่นเองครับ ตรงนี้นะครับทำให้เราสามารถเปลี่ยนพารามิเตอร์ของ effect ได้แบบเรียลไทม์และยังสามารถตั้งค่าความช้าความเร็วนะครับรวมถึง curve ในการเพิ่มลดของโหมด Flux Control ได้อีกด้วยครับ ตรงนี้นะครับก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ได้มากขึ้นไปอีกนะครับ เพียงการกด Foot Switch เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ และตัวนี้นะครับมีพอร์ตสำหรับรองรับ Expression Pedal และรองรับ Dual Switch ครับ หรือว่าเราจะใช้เป็น Expression Pedal 1 อัน แล้วก็เป็น Foot Switch 1 อัน เพื่อควบคุมค่าต่างๆ ในนี้ก็ได้เช่นกันครับ โดยเราสามารถตั้งค่าได้อิสระเลยนะครับ ว่าจะให้ Foot Switch หรือว่าตัว Pedal ของเราเนี่ยควบคุมหรือว่าตั้งค่าในส่วนไหนของตัว Effect ครับ และในเรื่องของการใช้งานนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ที่ตัวของเขาเลยนะครับ หรือว่าเราจะเชื่อมต่อกับ USB แล้วก็เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปนะครับเพื่อตั้งค่าของเขาผ่านโปรแกรมก็ได้เช่นกันครับ ตัวนี้ก็มีพอร์ตรองรับ MIDI in out ด้วยนะครับ สามารถสั่งการเปลี่ยน effect เปลี่ยน preset ต่างๆ ผ่าน MIDI ได้ด้วยครับ และเรื่องต่อมานะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาเป็นโหมด True Bypass หรือว่าจะเป็น Buffer Bypass ก็ได้เช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคอย่างละเอียด และฟังเสียงของเจ้า HX1 กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังพี่ก้าว test ไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงแตก
อ่า
Overdrive Distortion นะครับหรือว่า Delay Reverb Compressor ก็มีนะพี่
อืม ใช่
ก็หลังจากที่เล่นไปรู้สึกยังไงบ้างครับพี่สำหรับตัวนี้ขอเริ่มจากเรื่องเสียงก่อนเลยละกันครับพี่
เสียงอะเสียงค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าจากที่เล่นเล่นมาที่เราลองเล่นกันก็บางอันก็รู้สึกว่าแบบหืมใช้ได้ดีมากๆเลยทีเดียวเสียงก็คือออกงานจริงได้ไม่มีปัญหาเลยครับ <chuckles>
ครับพี่แล้วก็คือเสียงมันแบบว่าเหมือนได้เสียงจาก Helix ในแบบตัวที่มันเล็กลงแล้วก็แบบการใช้งานที่มันกระทัดรัดขึ้น่
ใช ใช่ครับผมใช่
โอเคครับพี่ก้าวคิดว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นมันน่าจะเป็นเรื่องไหนครับพี่สำหรับ
<chuckles>
HX1 ตัวนี้ครับ
อืมจุดเด่นถ้าเกิดแบบมองแค่ภายนอกก็อย่างน้อยก็เรื่องขนาดนะเนาะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันก็คือตัวเนี้ยมันมี effect จำลองก้อนหลายๆตัวก็คือเรามีไอ้ตัวเนี้ยจุดเด่นก็คือมันมีทั้ง reverb delay compressor เสียงแตกค่อนข้างจะครบแล้วก็สามารถปรับได้เหมือนก้อนเลยแล้วก็มีหน้าจอโชว์ค่อนข้างจะง่ายๆเลยครับผมค่อนข้างจะใช้งานง่ายแล้วก็ตัวเล็กกระทัดรัดด้วยครับ <chuckles>
ครับผมแล้วก็ผมชอบฟังก์ชัน Flux ของเขาอะพี่
อ๋อครับผม
ที่แบบเรากดแล้วสามารถเปลี่ยนพารามิเตอร์
อ่าใช่
ของเอฟเฟกต์เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะให้เขาเปลี่ยนแบบพารามิเตอร์ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมรู้สึกว่ามันก็เพิ่มลูกเล่นให้กับเอฟเฟกต์ก้อนของเราได้ดีมากๆนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดคนที่อยากจะเอาไปใช้แบบเป็นก้อนเสียงแตกเงี้ยพี่
อืมอืมอืม
แบบอยากจะใช้ให้มัน gain น้อย gain เยอะอะไรเงี้ยเราก็สามารถแบบกดโหมด
อืม
Flux ของเขา
อาก็คือเปลี่ยนค่า gain ณตอนนั้นได้เลยอา
ใช่พี่แล้วก็สามารถ boost gain หรือว่าลด gain ได้ real time เลยนะครับ
อาเพราะปกติเป็นก้อนก็จะต้องมี2ก้อนเนาะมี 2ปุ่มนะแต่นี่ปุ่มเดียวเปลี่ยน
ใช่ใช่
gain เปลี่ยนอะไรได้เลยค่อนข้างโอเคเลย
ครับผมรวมๆแล้วผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่มันสามารถเป็นก้อนอะไรก็ได้
ใช่ๆทำอะไรก็ได้เออทำอะไรก็ได้
<laughs> ใช่ครับพี่ โอเคครับพี่ก้าวแล้วสำหรับพี่ก้าวเองนะครับพี่ก้าวรู้สึกว่าตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่กำลังมองหาอะไรอยู่พี่
อืมจริงๆก็อาจจะคนที่แบบว่ายังอยากจะมีชุด effect เคลื่อนที่เร็วอะเนาะแบบบางคนถ้าเกิดอยากจะได้มี effect ขนาดเนี้ยอาจจะต้องแบบโอ้โฮแผงใหญ่มากเลยแต่ตัวเนี้ยมันมีหลาย effect หลายประเภทแล้วก็สำหรับคนที่แบบขี้เบื่อยังหาเสียงที่ลงตัวไม่ได้เนี่ยคือมันน่าค่อนข้างจะเหมาะคนที่แบบอยากมีชุด effect ก้อนแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าอยากจะใช้ชอบก้อนไหนอะไรเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะ <chuckles>
ครับพี่โอเคครับพี่ก้าวแล้วในเรื่องของแบบการใช้งานแล้วก็หน้าตาการตั้งค่าของเขาพี่ก้าวรู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับ
อืม ถ้าแบบอยากจะได้แบบ feel ก้อนเนี่ยเราก็สามารถเลือกเสียงก็หมุนค่าพารามิเตอร์ตาม knob ที่มันให้มาได้เลยแต่ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆเราแบบว่าเราบางทีอย่างตัวเนี้ยมันต่อเข้าคอมได้มันเซตได้ปรับในคอมจะค่อนข้างง่ายก็เห็นค่าพารามิเตอร์ต่างๆนี่ครบเลยนะเออ <chuckles> ใช
ครับพี่ ชัดเจนกว่านะครับผมรวมถึงการแบบอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเขานะครับ
่ อืมอืม
โอเคผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า HX1 นะครับเป็น ก้อน multi digital effect <laughs> อเนกประสงค์ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถกลายร่างเป็น
เออเออเออ
effect อะไรก็ได้นะครับตามต้องการแล้วก็มี
ใช่ ใช่เลย
ฟังก์ชันพิเศษของเขานะครับก็คือ Flux ตรงนี้นะครับที่จะเปลี่ยนพารามิเตอร์ทุกอย่าง
ใช่ครับ อืม
ตามที่เราตั้งได้แบบ real time นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถมาลองได้ที่หน้าร้าน
อืม
Musicarms ทุกสาขานะครับผมหรือว่าสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ของร้าน Musicarms ก็ได้ทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้ผมกับพี่ก้าวและ HX1 ตัวนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.